เอาอย่างนี้ดีกว่านะจุดมุ่งหมายในการภาวนา อย่าทำอย่างนี้เลย <laughs> อย่าไปมุ่งจะเอาทำฌานให้ได้ หรือมุ่งจะเอาเจโตปริยญาณอะไรเงี้ยนะ มันจะกลายเป็น มีเป้าหมายเบนออกไปจาก จุดที่ควรจะเป็น เป้าหมายจริงๆควรจะทำให้เกิดมรรคผล มรรคผลหมายถึงว่าทำให้เกิด ความพ้นทุกข์สภาวะพ้นทุกข์ ถ้าเรา มุ่งจะเอาปฐมฌานมันจะกลายเป็นมุ่งเอาความสงบ ความสงบนั่นเป็นเป็นเพียงทางผ่าน <laughs> เป็นเพียงทางผ่าน เจโตปริยญาณเป็นเพียงของเล่น <laughs> ไม่ใช่ของจริงตัวจริงคือตัวพ้นทุกข์ ผู้ที่พ้นทุกข์ หรือมีมรรคผลเกิดขึ้นแล้ว โดยที่ไม่มีเจโตวิมุตติไม่มีเจโตปริยญาณก็มีนะ และท่านระหว่างฝึกเนี่ยไม่ได้ฌานมาได้ฌานตอน บรรลุมรรคผล เป็นครั้งแรกก็มีนะ เพราะนั้น ฌานกับเจโตปริยญาณไม่ได้ไม่ได้เป็นเป้าหมายนะ ถ้าจะทำ ทำกรรมฐานโดยมีเป้าหมายจะทำปฐมฌาน แต่เรา มันไม่เหมาะจะได้ คือเป็นคนช่างคิดเป็นคนคิดมากนี่นะ มันอาจจะไม่ได้ในชาตินี้นะ แต่ถ้าเรายืนยันว่าจะเอาให้ได้อะ <laughs> มันมันจะกลายเป็นว่าชาตินี้ไม่ได้แล้วก็มันอาจจะได้ชาติต่อๆไปอีกหลายๆชาติก็ได้ถ้าตั้งใจจะต้องเอาให้ได้นะ <laughs> มันก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะแต่ถ้า จะเอาให้ชาตินี้เนี่ยมันจะกลายเป็นว่า เราเบี่ยงเบี่ยงเป้าอะ เป้าหมายควรจะไปทางนี้นะเราเบี่ยงประเด็นไปทางนี้มันก็ไปอีกแบบหนึ่ง ยิ่งนานเข้ามันยิ่งห่างเป้าหมายมากขึ้น นึกออกไหมฮะคือ เป้าหมายจริงๆที่พระพุทธเจ้าประสงค์ให้พวกเรา ไปให้ถึงคือความพ้นทุกข์นะ ท่านสร้างบารมีมาเพื่อตัวท่านเนี่ย พ้นทุกข์ได้ด้วยตนเองเป็นสัมมาสัมพุทธะแล้วพา เหล่าสัตว์ทั้งหลาย พ้นทุกข์ด้วย ส่วนใครจะประสงค์จะไป สร้างบารมีเพื่อเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตท่านก็ ไม่ห้าม ใครจะสร้างบารมีเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าในอนาคตท่านก็ไม่ห้าม ใครต้องการจะเป็น พระอสีติมหาสาวกเป็นอัครสาวกหรือเป็นเอตทัคคะด้านใดท่านก็ไม่ห้ามนะ หรือแม้ใครไม่ปรารถนาอะไรก็ไม่ห้ามโดยคือมันห้ามก็ไม่ได้ แต่ถ้าให้ตรงพุทธประสงค์ ในฐานะที่พระองค์ ตั้งใจไว้ตั้งแต่เป็นพระโพธิ